ทุกวันนี้เนี่ยมีรูปแบบการลงทุนที่มีความน่าสนใจและมีลักษณะพิเศษออกมาเยอะทีเดียวนะครับ มีกองทุนที่เขาบอกว่าประกันเงินต้นด้วยนะครับ แล้วก็อาจจะเหมาะสมกับสถานการณ์ความผันผวนความเสี่ยงที่มันเยอะมากขึ้นนะครับสำหรับการลงทุนทั่วโลกกับการเข้าเข้ามาดำรงตำแหน่งของคุณทรัมป์เนี่ยเดี๋ยวลองไปคุยกองทุนนี้กันดีกว่านะครับว่าลักษณะและเงื่อนไขของเขาเป็นยังไงบ้างนะครับ คุยกันกับคุณธเนศเลิศเพชรพันธ์นะครับ Investment Strategist ของบลจ. Principal นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่แพนพี่บอยครับ
ครับ
ค่ะ คุณธเนศคะพอกำลังจะเข้าสู่ช่วงที่คุณทรัมป์เนี่ยนะคะ จะมาดำรงตำแหน่งจริงๆแล้วในต้นปีหน้านะคะ ภาพรวมของการลงทุนหลายๆสินทรัพย์ผันผวนมากๆ ถ้าหากเข้ามาจริงๆปีหน้าแนวโน้มมุมมองการลงทุนมองยังไงบ้างคะ
เออเรายังคงมีมุมมองเป็นบวกกับหุ้นโลกนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางฝั่งหุ้นสหรัฐครับ เพราะว่าอย่างที่เราทราบกันเลยครับว่านโยบายของคุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยแม้ว่าอาจจะดูแบบอ่า aggressive หรืออาจจะดูแบบอ่าคนคู่ค้าของประเทศของสหรัฐอาจจะเกรงกลัวเนอะแต่ว่านโยบายต่างๆเหล่านั้นเนี่ยล้วนแต่เอื้อประโยชน์ให้กับประชาชนสหรัฐโดยเฉพาะอย่างยิ่งตลาดหุ้นครับผมไม่ว่าจะเป็นพวกลดภาษี corporate tax ไม่ว่าจะเป็นการผ่อนคลายกฎระเบียบต่างๆที่จะเกื้อหนุนต่อการทำธุรกิจมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งและไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกำไรในไตรมาสสามที่ประกาศออกมาก็ดูเหมือนว่าค่อนข้างแข็งแกร่งครับผมเลยคิดว่าปีหน้าเนี่ยน่าจะเป็นอีกหนึ่งปีที่ดีสำหรับตลาดหุ้นสหรัฐหรือตลาดหุ้นโลกแต่อย่างไรก็ตามครับอย่างที่เราทราบกันว่าคุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยมาความไม่แน่นอนย่อมตามมาไม่ว่าเขาชอบทำอะไรที่ตลาดหรือนักวิเคราะห์ทั่วโลกเนี่ยอาจจะไม่ได้คาดคิดเท่าไหร่ยกตัวอย่างเช่นปัจจุบันก็เริ่มที่จะเล็งเลือกรัฐมนตรีนะว่าการกระทรวงต่างๆครับผมก็มีการเลือก
ครับ
ซี อี โอ ของบริษัทน้ำมันมาเป็นเลือกมาเป็นรัฐมนตรีของกระทรวงพลังงานยกตัวอย่างเป็นต้นนะซึ่งแน่นอนครับความผันผวนความไม่แน่นอนเนี่ยก็จะเต็มไปด้วยแต่จะเต็มอยู่ในภาวะการลงทุนในปีหน้าเช่นเดียวกันครับ
อืมซึ่งปัจจุบันนี้ผมว่าเราก็มีทางเลือกการลงทุนค่อนข้างหลากหลายนะครับ วันนี้เราอยากจะคุยกันเรื่องของกองทุนที่มีการรับประกันเงินต้น ลักษณะมันเป็นยังไงครับ และรูปแบบของผลตอบแทนแล้วก็ความเสี่ยงมันเป็นยังไงบ้างฮะ
ครับผมก็จริงๆกองทุนนี้ครับเป็นกองทุนที่ตามชื่อเลยครับก็คือรับประกันเงินต้นแต่อย่างนี้ครับว่าอายุกองทุนเนี่ยอาจจะนานสักนิดนึงคือประมาณสักห้าปีหกเดือนคือจะเป็นกองทุนที่ Principal กำลัง ไอ พี โอ อยู่เนอะซึ่งบริหารโดยอัมบดีครับผมแล้วก็มีการรับประกันว่ากองทุนนี้ เอ็น เอ วี จะไม่ได้ขาดทุนเนอะถ้านักลงทุนเนี่ยถือตลอดทั้งปีตลอดทั้งช่วงอายุก็คือห้าปีหกเดือนมีการรับประกันโดยธนาคารที่ชื่อว่า
อืม
Credit Agricole ซึ่งเป็นธนาคารสัญชาติฝรั่งเศสชั้นนำ
ครับ
ครับผมได้รับการมีมีการ grading ของทาง Moody นะเครดิตเนี่ยในระดับที่ เอ เอ สาม ด้วยกันซึ่งถือว่าเป็น investment grade แล้วก็เป็นแบบ very high คือค่อนข้างสูงมากเลยทีเดียวครับ
อืม
ค่ะ นอกเหนือจากนี้แล้วลักษณะวิธีการสร้างผลตอบแทนอื่นๆของกองทุนมองยังไงอะคะ
ครับก็จริงๆกองทุนนี้แบ่งเงินครับครึ่งหนึ่งเนี่ยไปลงพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเลยครับผมส่วนอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยกองทุนนั้นไปเป็นเอ่อ asset allocation หมายความว่าอะไรหมายความว่าลงทุนได้ทั้งตลาดหุ้น เอ่อตลาดตราสารหนี้ฝั่งของภาคเอกชนก็คือ corporate bond ตลาดหุ้นทั่วโลกหรือต่างๆในส่วนของ
ครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี้ยที่ลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเนี่ยแน่นอนครับเพื่อที่จะถือพอถือครบกำหนดแล้วเนี่ยก็จะได้ยิวหรือได้ผลตอบแทนตามเป้าหมายเนอะในส่วนอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเอ่อทางมูลดีก็จะมีการเหมือนพยายามบริหารแล้วก็มีการสร้างอัลฟาสร้างผลตอบแทนส่วนเพิ่มได้ครับซึ่งความน่าสนใจของกองทุนนี้ไม่ใช่แค่เป็นการรับประกันเงินต้นแต่ว่าจริงๆแล้วเขายังมีการเหมือน การันตีล็อกกำไรแบบ step up ยกตัวอย่างนะครับถ้าสมมุติว่า เอ็น เอ วี ของกองทุนนี้ปรับเพิ่มขึ้นจาก สิบ บาทไปที่ สิบจุดห้า นะ เขาจะมีวิธีการก็คือคล้ายๆเป็นบันไดเนี่ยเลื่อนขึ้นไปคือการรับประกันของ เอ็น เอ วี เนี่ยจะเลื่อนจาก สิบ บาทไปเป็น สิบจุดสองห้า และถ้า เอ็น เอ วี เลื่อนจาก สิบจุดห้า ไปเป็น สิบเอ็ด ครับผมการรับประกันเนี่ยก็จะเลื่อนจาก สิบจุดสองห้า ไปเป็น สิบจุดห้า ครับผมหรือพูดง่ายๆว่า เอ็น เอ วี เลื่อนทีละ ห้าสิบ ตังค์แต่ว่าการรับประกันเนี่ยจะเพิ่มขึ้นทีละประมาณ
อืม
ศูนย์จุดสองห้า ตังค์ครับผมแต่ต้องทั้งนี้ทั้งนั้นก็นักลงทุนอาจจะต้องถือจนครบกำหนดเนอะแล้วก็ข้อดีอีกประเด็นหนึ่งก็คือ
อ่า
เอ่อนักลงทุนเนี่ยถ้าสมมุติว่าเปิดขึ้นมาแล้ว เอ็น เอ วี ปรับเพิ่มขึ้นยกตัวอย่าง ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดหก นักลงทุนสามารถขายได้ทุกวันทำการคือเราไม่ได้มี lock up period ก็จะได้รับ
ครับ
เอ็น เอ วี ณตรงนั้นไปเลยครับผมถ้าเกิดนักลงทุนกำไรและมี
อ่า
เอ็น เอ วี เป็นบวกอยู่ณตอนนั้นครับ
โอเค ช่วงนี้เสนอขาย ไอ พี โอ อยู่ด้วยนะครับ ใครสนใจก็ลองติดต่อทางบลจ. Principal ดูนะครับ วันนี้ขอบพระคุณนะครับ คุณธเนศ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ อ่ะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับผู้ลงทุนก็แล้วกันนะครับ